อ่ะอย่างพี่ส่งร้านอาหารของพี่ที่ร้านอาหารมาซื้อ
อันนี้ขายส่งส่งอยู่ประมาณประมาณพันแปด
พี่ตัวนี้นะ
ครับพันแปดโลหนึ่งอันนี้ครึ่งโลครับ
พันแปด
ถ้าโลหนึ่งอะส่งอยู่พันแปด
พันแปดก็เก้าเก้าร้อย
ครับอันนี้
เออ
เหลือเจ็ดร้อยครับเจ็ดร้อยครับ
เหลือเจ็ดร้อย ปามาเปิดที่สี่มุมเมืองสองร้อย
สองร้อยไปเลยค่ะ ราคาโปรโมชั่น
สองร้อย
ใช่ค่ะ ราคาโปร
ฟาร์มปลาของพี่ไม่ได้เลี้ยงในดินใช่ไหมฮะ คือเป็นยังไงครับพี่ขอให้พี่เล่าฟังนิดนึง
เราเลี้ยงในบ่อ พี อี หรือว่าบ่อผ้าใบนะคะ เป็นระบบ Biosecure หรือว่า Biotic ก็คือ ปลอดจากเอ่อปลอดจากสารพิษ แล้วก็ปลอดภัยต่อสิ่งแวดล้อมเป็นระบบปิด
ต่อไปต่อ
กิโลหนึ่งสามร้อยจ้ะ ตัวนี้โลหนึ่งสามร้อยตัวนี้อยู่ที่ห้ากิโลห้าตัวต่อโล
สามร้อย ห้าตัวโล
ใช่ค่ะห้าตัวต่อโลค่ะ
หก เจ็ดหกร้อยเจ็ดร้อยแปดร้อยโล แปดร้อยโลโอ้เฮียคนเดียวแปดร้อยโลเลยอะ นะครับเพราะว่าทีนี้เขาขายราคาถูก สวัสดีครับเพื่อนๆทุกคนนะครับวันนี้ผมพาเพื่อนๆทุกคนนะครับมาอยู่ที่ตลาดสี่มุมเมืองนะทุกคนที่เลิกงามยามดีที่ตลาดสี่มุมเมืองนะครับเปิดตลาดใหม่ชื่อว่าตลาดปลาและอาหารทะเลนะครับในบริเวณตลาดสี่มุมเมืองจะมีหลากหลายตลาดตลาดผลไม้ นะครับตลาดสดนะครับตลาดผัก มีเยอะแยะมากๆจริงฮะแต่ที่นี่วันนี้นะฮะชั่วโมงนี้ตลาดสี่มุมเมืองเขาเปิด ตลาดอาหารทะเลแล้วก็ตลาดปลาน้ำจืดแต่ว่าสิ่งที่พิเศษเป็นราคาส่งนะทุกคนซึ่งราคาถูกมากนะครับวันนี้ผมพาทุกคนมาดู มาเดินดูกันเลยนะฮะในแต่ละร้านเนี่ย มันมีราคาเท่าไหร่กันบ้างนะฮะแล้วก็เขาขายเนี่ย จากที่เขาขายตามหน้าร้าน ให้ร้านอาหารเนี่ยจะอีกราคาหนึ่งนะแต่ว่าในช่วงนี้มันจะมีโปรโมชั่นของทางตลาด ผู้ค้านะครับกับทางตลาดร่วมมือกันนะแล้วก็ซื้อครบ ห้าพัน ลดอีกพันหนึ่งนะครับรวบรวมไปเสร็จให้ได้ ห้าพัน เนี่ยไม่ว่าทุกคนจะซื้อร้านไหนก็ลดอีก หนึ่งพัน นะเดี๋ยวผมพามาดูเลยนะว่า บรรยากาศตลาดในช่วงประมาณเที่ยงคืนนะครับกับตลาดเปิดใหม่ นะครับ ในที่สี่มุมเมืองเนี้ยจะเป็นยังไงเดี๋ยวเราไปดูกันเลยนะครับเดี๋ยวผมพาทุกคนนะครับมาเดินดูตลาด เปิดใหม่นะครับที่เป็นตลาดอาหารทะเลแล้วก็ตลาด ปลาน้ำจืดนะครับที่ตลาดสี่มุมเมืองนะทุกคนโอ้นะครับจะเจอร้านแรกเนี่ยปลากระพงนะฮะตัวโลละร้อยสามห้าพี่ อันนี้เป็นเป็นโลใช่ไหมขายเป็นโลนะครับและตัวใหญ่เนี่ย
ตัวยายก็เป็นโลเหมือนกัน
เป็นโลเหมือนกันพี่โทษทีตัวนี้ประมาณกี่โลครับเนี่ย
ประมาณสามโลครึ่ง
สามโลครึ่ง ตัวไซส์ใหญ่มากเลยนะทุกคนไซส์ใหญ่มาก นะฮะ โอ้โหปลากระพงเจอร้านแรกนะทุกคน เนี่ย เอ่อเจ๊อ๋อเจ๊แจ๋วนะครับซีฟู้ดอาหารทะเลสด นะฮะ ทุกคนฮะผมอยู่ที่หน้าร้านแพมุมทะเล พี เอ็ม Seafood ร้านนี้ จัดโปรโมชั่นอาหารทะเลซีฟู้ดทุกอย่างนะฮะทุกคนแบบลดกันเยอะมากเดี๋ยวไปดูนะฮะเดี๋ยวไปคุยกับ ที่เจ้าของนะครับว่าเขาจะลดแค่ไหนเดี๋ยวเราไปดูกันเลยนะฮะนี่แพมุมทะเล พี เอ็ม Seafood นี่มีขายอะไรบ้างครับพี่
ก็มีไข่ปลารีกิวครับ
ไข่ปลาริวกิว
ครับผม
อันนี้เราเอาไปทำอะไร
ก็ส่วนใหญ่ก็ไปต้มยำก็แกงส้มแกงส้มแล้วก็บางทีก็ไปยำ
แกงส้ม ใบยำ
ไปยำครับผมยำก็อร่อย
นะฮะ นะฮะ
ครับผม
อย่างนี้ราคาเท่าไหร่พี่
อันนี้ปกติแล้วนี่ไซส์ เอ็กซ์ แอล นี่ผมขายอยู่ พันสามร้อยห้าสิบ
พันสามร้อยสิบ
ครับ แล้วก็เราขายโปรช่วงโปรตลาดนี่เราเหลือพันสองโปรตลาดครับ
ตอนนี้เป็นโปร และโปรจากร้านพี่ด้วย
ครับผม
โอ้โหลดเยอะนะ
ครับ
จากพันสามพันสิบเหลือพันสอง
ครับผม
นะฮะ
ครับอันนี้
แล้วอันนี้เป็นไซส์อะไรฮะ
เอ็กซ์ แอล ครับ
เอ็กซ์ แอล
ครับปกติอยู่ขายพันสองร้อยห้าสิบ ครับเราเหลือพันห้าสิบบาทครับผม
เหลือพันห้าสิบ เป็นโปรของเปิดตลาดนะทุกคนนะครับแล้วก็ไม่ใช่มีปลา อ่าไข่ปลารีคิวตอนนี้ก็มีปูด้วยนะอันนี้เป็นปูอะไรครับพี่ไข่ปูอะไรฮะ
อันนี้ไข่ปูม้าครับ
ไข่ปูม้า
ครับ
ไข่ปูม้าพี่ขายยังไงครับเอ่ย
ไข่ปูม้าครับ ก็ปกติแล้วขายอยู่เจ็ดร้อยห้าสิบครับ
เจ็ดร้อยห้าสิบ
อันนี้ช่วงโปรเราหกร้อยเจ็ดสิบบาท
มาช่วงนี้โปร
ครับ
ไม่มีที่ไหนถูกกว่านี้อีกแล้วนะฮะ
ไม่มีไม่มีแล้วครับรับประกัน
แพมุมทะเล พี เอ็ม Seafood จัดให้เลยใช่ไหมพี่จัดให้เลย
ครับ ครับผม จัดให้จัดเต็มเลยครับ
อันนี้ส่วนใหญ่เขาเอาไปทำอะไรเนี่ย
ก็ไปไปยำสามไข่บางทีก็ยำสามไข่ครับผม
ยำสามไข่ โอ้โหนะทุกคน
ครับยำสามไข่ไข่แมงดาไข่ปูไข่ปลาริกิวสามไข่ครับผม
ริวกิว อ่าโอเค
สามไข่
มามาถึงนะครับจัดโปรนี่
ครับแมงดานี่แมงดาครับผม
<laughs> แมงดา ตัวละหนึ่งร้อยหกสิบบาทถ้าเป็นพี่ปกติผมแอบถามแอบถามนิดนึง
ครับผม นี่ครับ
ครับที่เขาขายตามร้านอาหารทะเลตัวนี้จะราคาเท่าไหร่
ที่เขาขายกันนะเหรอโหอันนี้ที่ผมส่งอยู่ตามร้านนะนะ
ใช่ อ่า
ที่ผมส่งอยู่สองร้อยสองร้อยสองร้อยยี่สิบ
อ่าพี่บอกเลย สองร้อยยี่สิบ
ครับราคาส่งนะครับ
แต่มาวันนี้พี่ขายเท่าไหร่
ขายอยู่ตัวละร้อยหกสิบบาท
ร้อยหกสิบ
ครับผมเอออันนี้ขายปลีกก็ซื้อตัวหนึ่งครับ
โอ้โห ส่งตามร้านอาหารสองร้อยกว่าบาทแต่มาขายอยู่นี่ร้อยหกสิบเลยนะ
ครับ ครับผม
ถูกมากนะไซส์ประมาณ
อันนี้ประมาณ
ห้าถึงเก้าขีดเนาะ
อันนี้ไซส์อยู่ประมาณแปดขีดครับแปดขีดเจ็ดแปดขีดเก้าขีดก็มีเจ็ดแปดขีด
รสชาติมันเป็นไงพี่ผมขอสอบถามหน่อยผมเองก็ไม่เคยกินนะไอตัวไข่ไข่แมงดาเนี่ยแมงดาเนี่ย
ก็เวลาถ้าไปไปถ้าเราไปย่างเป็นตัวนี้มันก็จะหอมครับ
หอม
เวลาเวลากินมันจะหอมหอมหอมตัวไข่มันนะครับ
อืม
แล้วเวลากินมันจะหนุบหนุบ ครับมันจะเคี้ยว
อ๋อ
กรุบกรุบหนุบหนุบนะครับครับคือมันจะนุ่มปากอะเวลากินครับครับผม
อ่า ครับ นะฮะ
มันสดสดมากเลยครับ
อันนี้จะเป็นปูม้า
ครับผม
ไซส์นี้ก็จะเป็นไซส์อะไรพี่
อันนี้ไซส์อยู่ประมาณนี้วันนี้หกเจ็ดครับไม่ได้แล้วอันนู้นสามสี่อยู่นู้น นี่หกเจ็ดครับอันนี้เราขายอยู่ปกติแล้วสามร้อยสามร้อยกว่าสามร้อยยี่สิบ
อ๋อ หกเจ็ดหมายถึงว่าหกเจ็ดตัวโล
ครับผมใช่ใช่ครับ
ถูกต้องไหมฮะ เออหกเจ็ดตัวโลนะทุกคน
ครับ
นี่นะฮะนี่นะฮะทุกคน
ครับ
นี่แล้วพี่ก็ให้เปิดดูอย่างนี้เลย
ครับ
นะครับใครที่ชื่นชอบปูม้า เอาไปยำนะครับเอาไปทำปูนึ่งซีฟู้ดน้ำจิ้มนะฮะ
ครับ
จากที่ราคาที่พี่ขาย
นะครับ
วันอื่นๆที่ไม่ได้จัดโปรพี่ขายเท่าไหร่
ขายอยู่สามร้อย
สามร้อยเท่าไหร่
สามสามร้อยยี่สิบครับ
สามร้อยยี่สิบ
ครับผม
แล้ววันนี้ลดเหลือเท่าไหร่
ครับสองร้อยสี่สิบห้าครับ
สองร้อยสี่สิบห้าบาทถูกมากเลย
อ่าขายดูถูกเลย
ถูกมากๆเลยนะฮะ
ครับดูไข่
อันนี้เป็นไข่ไหมพี่
ไข่มันครับ นะครับ
ผมถามเทคนิค
สดมากเลยอวนลอย
เทคนิคนะ ผมถามเทคนิคนิดนึงอะพี่
ครับ
วิธีการดูปูไข่ ดูยังไงพี่ ให้พี่
ก็ จะแงะครับ
สอนนิดนึงสอนนิดนึง
ตัวเล็กตัวเล็กเอาไอ้ตัวเล็กตัวเล็กเอามีดมาหน่อยมาแงะให้ดูหน่อย
การดูว่าปูไข่ไม่ไข่ต้องดูยังไง
นะครับ ดูเนี่ยครับเอามีดแงะครับ
อ่ะเผื่อ คนดูจะมาซื้อนะครับก็จะมาดู
ดูดูดูแงะไข่พี่เขาดูเลย
นี่นะทุกคน
อันนี้มีแต่น้อยครับ
มีแต่น้อย
อืม
อ่า
แล้วพี่ดูยังไงว่ามีแล้วมันเยอะ
มันเหลืองครับ
อ่าเหลืองดูตรงไหนอ่ะ
นั่นนะ แต่ตัวผู้
มันแต่ตัวผู้เยอะ ตัวเมียตัวเมีย
ตัวผู้กับตัวเมีย
ถ้าตัวถ้าตัว
ตัวไหนเนื้อเยอะกว่า
ตัวผู้เยอะป่ะครับ
ตัวผู้เยอะกว่าครับ
ครับผมครับ
แสดงว่าเราควรเลือกซื้อตัวผู้ใช่ไหม <laughs> แล้วแล้วชอบ
ครับ แล้วแต่ชอบครับบางคนเขาบางคนเขาก็กินแต่ตัวเมีย
นะฮะ
ครับบางคนเขาก็ไม่ไม่กินตัวเมียชอบเลือกกินแต่ตัวผู้แล้วแต่ชอบครับ
อะไรชอบอ่าเดี๋ยวดูก่อน
ครับ อันนี้แน่น
นี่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 
อ่า
นะฮะวิธีการ อันนี้เขาดูเลยดูออกเลยใช่ไหมว่า
ครับ ครับ
ว่าไข่เยอะ
ครับ
อ่าเหมือนกันนี้เลยนี่
ดูตรงไหนจากข้างนอกดู
นี่นี่นี่เหลืองเหลือง
อ๋อเราแงะดูนิดนึง
เออ
ครับ
อ๋ออันนี้ปู
เนี่ยนะ
ไข่เน้นๆเลยนะฮะ
เหลืองเลย
นี่
รับประกันเลยครับอันนี้
พี่อันนี้เป็นอะไรฮะ
อันนี้เอ็นหอยจอบครับ
หอย
หอยจอบ
หอยจอบ
เอ็นหอยจอบครับ
ร้านพี่ขายเท่าไหร่
อันนี้ปกติแล้วขายอยู่ที่เราส่งเลยนะครับที่เราส่งในจำนวนที่ว่าเยอะๆเลยอ่ะเราขายอยู่สามร้อยห้าสิบ
สามร้อยห้าสิบ
ครับแต่ถ้าส่งยี่สิบโลปกติเราขายอยู่สี่ร้อยแต่ว่าวันนี้เราขายอยู่สองร้อยแปดสิบบาท
สองร้อยแปดสิบบาท
ครับ
บาทนี่
ว่าง่ายที่ขายกันอยู่อ่ะสี่ร้อย
สี่ร้อย
ครับแต่เนี้ยสองร้อยแปดสิบบาท
ต้องมีไหมสี่ร้อยถ้าส่งร้านอาหาร
ที่อื่นไม่มีที่อื่นไม่มีที่นี่ที่เดียวครับ
สองร้อยแปดสิบ
ตอนเนี้ย ครับแน่นอนเลยที่นี่ที่เดียวราคานี้ที่อื่นรับประกันไม่มี
มีที่เดียว ตลาดสี่มุมเมืองนะทุกคน
ครับที่อื่นไม่มีแน่นอน
เขาเปิดใหม่นะครับพ่อค้าแม่ค้าก็เลยจัดโปรกันเต็มที่เลย
ครับ ครับผม
นะฮะเพื่อที่จะเรียกลูกค้ามาดูนะฮะอันนี้อะไร
อันนี้พายพายครับอันนี้พาย
กรรเชียงปูป่ะฮะ อ๋อพายพาย
ครับสดๆเลยครับ
จะพูดตรงๆไหมสำหรับคนขี้เกียจแกะนะ
พาย ครับ เอาไปทานได้เลยครับทานได้เลยครับ
<laughs> เอาไปกินได้เลยทานได้เลยเป็นเหมือนปูสำหรับแบบสำเร็จรูปเลยนะฮะ
ครับผม
นะ
ครับนี่ครับ
มีน้ำจิ้มซะหน่อยแกะถุงเลยเนี่ย
ครับนี่ครึ่งโลเจ็ดร้อยเอง
อันนี้เราเราเราทานได้เลยเรากินได้เลยป่ะพี่
ครับ ปด ได้เลยครับได้เลยครับ
อ่ะอย่างพี่ส่งร้านอาหารของพี่ที่ร้านอาหารมาซื้อ
อันนี้ขายส่งส่งอยู่ประมาณประมาณพันแปด
พี่ตัวนี้นะ
ครับพันแปดโลหนึ่งอันนี้ครึ่งโลครับ
พันแปด
ถ้าโลหนึ่งอะส่งอยู่พันแปด
พันแปดก็เก้าเก้าร้อย
ครับอันนี้เหลือเจ็ดร้อยครับเจ็ดร้อยครับ
เออ เหลือเจ็ดร้อย ปาดรถ
ราคานี้ไม่มีครับมีที่สี่มุมเมืองที่เดียวครับ
ไม่มี สี่มุมเมืองนะฮะ
ครับผม
นี่นะฮะ
รับประกันเลย
ครับ
นี่ครับครึ่งโลครับสองร้อยห้าสิบ
อันนี้เขาเรียกว่าอะไรพี่หอย
อันนี้หอยเชลล์ครับเราแกะเองครับติดไข่ทุกตัวครับ
หอยเชลล์ อ๋อ
ผม
โอ้
ครับ
ดู
ครึ่งโลเราขายสองร้อยห้าสิบเอง
พี่อันนี้เป็น ทะเลไทยหมดเลยป่ะครับ
ทะเลไทยครับมีมีไข่ปลาเนี่ยครับมาจากมีอันนี้เดียวอันนี้กับหอยจอบครับที่มาจากอินโดครับผม
ทะเลไทย อ๋อมีขายอันนี้อันนี้อันนี้มาจาก อินโด ตรงนั้นเป็นทะเลไทย
ครับเรานำเข้าเองครับ
นำเข้าเองหมดเลย
เราเป็นผู้นำเข้าเป็นหัวจ่ายครับ
อืม
หัวจ่ายโดยตรงเลยครับ
ครับ อันนี้ก็เป็น แฮมูนทะเล พี เอ็ม Seafood นะฮะ
ครับผม
เดี๋ยวให้พี่ฝากร้านนิดหนึ่งครับว่าอยู่ตรงไหนอะไรยังไง
เอ่อเข้ามาได้นะครับเอ่อแพมุมทะเล พี เอ็ม Seafood ครับถ้าเปิดยี่สิบสี่ชั่วโมงครับโทรมาได้เลยครับโทรมาก่อนเลยได้ครับผม
อ่าพี่มีเบอร์โทรติดต่อไหม
มีครับเบอร์โทรศูนย์หกหนึ่งหนึ่งเก้าหกสี่เก้าเก้าสี่ครับผม
นี่นะครับอันนี้เป็นแพมุมทะเล
ผมเรียนเชิญนะครับ
พี เอ็ม Seafood นะครับ
ครับ
ทุกคนครับผมอยู่ที่หน้าร้านมะกาศซีฟู้ดร้านด้านหลังนี้คือขายปลาแซลมอนตัวยังใหญ่นะฮะทุกคนเป็นปลาแซลมอนจากนอร์เวย์นะครับร้านนี้มีห้องเย็นเป็นของตัวเองด้วยนะเดี๋ยวไปคุยกับ เจ๊เจ้าของร้านนะครับว่าปลาตัวนี้ราคาเท่าไหร่เดี๋ยวไปดูกันเลยนะฮะ มากาซีฟู้ดขายปลาแซลมอนด้วยใช่ไหมครับพี่
ใช่ค่ะ
อ่ะยับถ้าเป็นอย่างเงี้ยที่ผมเห็นนี่ตัวละเท่าไหร่ครับ
อ่า ยกตัวราคาตอนนี้มาจัดโปรอยู่
ยกตัว
ห้าร้อยห้าสิบ บาทค่ะ แล่ฟรี แล้วก็ซีลให้ฟรีค่ะ
ปลานี้นะพี่
ค่ะ ใช่ค่ะ
ตัวหนึ่งหรือโลหนึ่ง
โลละค่ะ
อ่า
โลละ
โลละ
ห้าร้อย
ห้าร้อยห้าสิบ
ห้าร้อยห้าสิบบาทค่ะ
อ่ะถ้าเป็นถ้ายังไม่ใช่โปรที่เจ๊ ขายแบบตามปกตินี้โลเท่าไหร่
ตามปกติ หกร้อยห้าสิบค่ะ
หกร้อยห้าสิบ
ค่ะ ใช่ค่ะ
ลดไปร้อยหนึ่งเลยเหรอ
ใช่ค่ะ
อ่ะถ้าเกิดอยากใครอยากจะซื้อ
ค่ะ
ก็เจ๊อะไรให้ฟรี
แล่ฟรีค่ะ แล้วก็ซีลให้ฟรีค่ะ
เสียให้ฟรี
ใช่ค่ะ
นะครับอย่างอย่างตัวเนี้ยเข้าๆประมาณสักกี่โลครับเจ๊
ประมาณ สี่ โลกว่า ห้าโลกว่าใช่ค่ะ
สี่โลกว่า
ตัวหนึ่งก็ สองพันกว่าบาท
สองพันสองพันกว่าบาท
ใช่ค่ะ
นะฮะ เดี๋ยวมาถัดมาที่เป็นแล่
ค่ะ ค่ะเป็น
เสร็จแล้วนะฮะ
ค่ะ ใช่ค่ะ
ถ้าเป็นแล่เสร็จแล้วแบบนี้เจ๊ตั้งราคาไว้ที่เท่าไหร่บ้าง
หนึ่งพันหนึ่งร้อย บาทค่ะ หนึ่งพันหนึ่งร้อย บาทค่ะโลละ
หนึ่ง โลละหนึ่งพันหนึ่งร้อยบาท
ใช่ค่ะ อา
อ่ะที่เขียนนี่คือคือเป็นราคาแล้วใช่ไหมฮะ
ราคาแล้วค่ะ ใช่ค่ะ
อืม
ราคา
นี่นะทุกคนนอกจาก จะเป็นตัวเป็น ไซส์เป็นโลแบบนี้แล้วห้าร้อยสิบนะครับก็ยังมีนะครับที่เฉือน
ค่ะใช่
นะครับให้เพื่อนๆได้ไปแล่กันที่บ้าน
ค่ะ ใช่
นะครับและก็แบบนี้ก็แล่ให้เองแล้ว
แล่สไลซ์ แบบสไลด์แล้วก็มีใช่
แล่สไลด์ พอดีทานพอดีคำอย่างอย่างนี้กล่องละสองร้อย
ค่ะใช่ สองร้อย ค่ะ
นะครับโอ้โหแดงช้ำๆโทษทีครับเป็นปลาแซลมอนจากที่ไหนฮะ
แซลมอนจากประเทศนอร์เวย์ค่ะ
นอร์เวย์นะฮะทุกคน
ค่ะใช่ มาสด ๆ เป็น ๆเลย
ในห้างไม่ได้ราคานี้ใช่ไหมฮะ
แล้วก็ขึ้นแช่ อา
นี่สี่มุมเมืองห้าร้อยห้าสิบ
เราของเรามันมาเป็น ๆ อา มาสด ๆ จากนอร์เวย์เลยค่ะ แล้วก็ไม่ได้ฟรีซค่ะ
อืม
ไม่ได้แช่ฟรีซค่ะ
อืม เจมีตลอดไหม
มีตลอดค่ะ
มีตลอด
มีเข้าห้องเย็นไว้ค่ะ
ถ้าเกิดเพื่อนๆที่ดูอยู่
ค่ะ อ่าเข้าตู้ชิลไว้ค่ะ
อยากจะมาสั่งมาอะไร ก็มาได้ที่มะกาด
ร้านค้าซีฟูดค่ะค่ะตลาดสี่มุมเมืองค่ะ
ซีฟู้ดตรงนี้ได้เลยตลาดสี่มุมเมือง
ค่ะใช่ค่ะ
นะฮะ มาฮะเดี๋ยวถัดมาจากบูธ ด้านฝั่งโน้นผมพาดูพามาดูพาเพื่อนๆทุกคนมาดูนะครับแพออส ทะเลใต้ร้านนี้อาหารส่งตรงมาจากจังหวัดสุราษฎร์นะครับ แต่เนื่องจากผมมาถ่ายเวลานี้ประมาณเที่ยงคืนกว่านะครับประมาณเที่ยงคืนกว่าทำให้ของที่ขายอยู่หมดไปแล้วนะฮะ เพราะเป็นของสดคนเขานิยมมาซื้อนะครับเป็นของทะเลที่มีคุณภาพเดี๋ยวไปดูนะครับว่ามีอะไรบ้างนะครับเดี๋ยวเราก็ไปดูเลยแพออสทะเลใต้นี้เป็นทะเลจากที่ไหนครับ
สุราษฎร์ค่ะ
สุราษฎร์ คือนี่ขึ้นชื่อมากเลยนะอาหารทะเลสุราษฎร์เนี่ย
ใช่
ที่ร้านมีอะไรบ้างครับ
ก็จะมีหอยนางรมมีปูม้า มีเนื้อปูก้อน
เนื้อปูก้อน
ค่ะ แต่หมดแล้ววันนี้
อ๋อแต่
หมดไปแล้ว
เอามาไม่ทันมาไม่ทันถ่ายใช่ไหมคือหมดเร็วมาก
ใช่ค่ะ หมดไปแล้ว
มาเท่าไหร่ก็ขายดี
ใช่ค่ะ หมด
อ่าอันนั้นขายยังไงฮะ
ก็ขายเป็นกิโล
กิโลเท่าไหร่
กิโลนึงพันสองพันเจ็ด
พันสองพันเจ็ด
ใช่ค่ะสองพันหนึ่ง
ช่วงนี้มีราคาพิเศษที่ตลาดสี่มุมเมืองป่ะ
ใช่ มีค่ะ
ยังไงฮะ
ก็ <chuckles> ก็ราคาพิเศษอย่างอย่างตัวเล็กอย่างอย่างเนื้อก้อนก็เหลือแค่พันสองเนี้ย
อ๋อเหรอฮะเสียดายนะมา
แต่ วันนี้หมดไปแล้ว
มามาไม่ทันเสียดายมาไม่ทัน
ค่ะอย่างหอยนางรมปกติเจ็ดสิบก็ขายอยู่สี่สิบค่ะ
อืม อืม
แต่ว่าวันนี้มีไซส์บุฟเฟ่ต์อย่างเดียว
ไซส์บุฟเฟ่คือยังไงฮะเจ๊
คืออันนี้จะไปเข้าร้านอาหารที่เป็นร้านบุฟพวกบุฟเฟ่ต์อะค่ะ
อ๋ออ๋อ
ที่เขาก็ทำเนี่ยค่ะ
อ๋ออ๋ออ๋อเข้าใจแล้วเข้าใจ
นี่ร้านบุฟเฟ่ต์ค่ะ เป็นเขาเรียกว่าไซส์บุฟเฟ่ต์
อ๋อถ้าเป็นไซส์อื่นมันจะใหญ่กว่านี้หรือเปล่า
ใหญ่ค่ะ ก็ตัวประมาณอย่างเงี้ยค่ะ
โอ้
ฝ่ามือ
อ๋อ
มีไซส์ L ไซส์ เอ็กซ์ แอลแล้วแต่
ครับ เดี๋ยวมาดูปลานี่ปลาอะไรฮะ
ปลาโอ
bluefin หรือเปล่า <laughs> อันนี้ไม่ใช่
ไม่ใช่
bluefin นะเป็นปลาโอไซส์ใหญ่ด้วยใช่ไหมฮะ
ใช่ใช่ค่ะไซส์
ปกติผมจะเคยเห็น
มันจะมีตัวอย่างนี้ใช่ไหมคะแต่เนี่ย
เออจะเห็นเป็นตัวเล็กกว่านี้
ใช่ค่ะ
ใช่อันนี้เป็นปลาโอเนาะ
ค่ะ
อันนี้คือตัวละเก้าสิบหรือกิโลละเก้าสิบครับ
กิโลค่ะ
กิโลละครับอย่างตัวนี้กี่โลเฮ้
ตัวนึงก็ประมาณกิโลหนึ่ง
อ๋อ อันนี้
อันนี้ก็จะเป็นปูม้า
ปูม้า
ใช่ค่ะ
พร้อมรับประทาน มีน้ำจิ้มเปล่า
พร้อมค่ะ ไม่มีค่ะ
<laughs> โอเคครับเป็นปูม้า
ทำไม่ทันค่ะ อันนี้จะเป็นปูม้าไข่
พร้อมรับประทานเลย นะครับ
ปูม้าไข่ค่ะ
กี่ตัวครับเจ๊
สี่สี่ตัวไซส์สี่ตัวโลนึง
สี่ตัว และเป็นไซส์ใหญ่นะ
ใช่ค่ะก็ปกติเขาขายอยู่ประมาณหกร้อยกว่าบาทค่ะ
จะเป็นไซส์ใหญ่นะไม่ใช่ไซส์กลางนะ ถ้าเป็นไซส์นี้ร้านอาหารเท่าไหร่ฮะ
ก็ประมาณเจ็ดแปดร้อยเก้าร้อย
เจ็ดแปดร้อย นะฮะอ๋อนี่นะฮะคือ
ใช่ คือนี่ขายพิเศษสี่ร้อยกว่าบาทเพราะว่า
แพออสทะเลใต้
เพราะว่าของบ้านเรา
นะ
เรือเราเองบ้านเราเอง
อ๋อเหรอฮะ อ๋อ
นี่คน
มีของมาตลอดทุกวันเลยใช่ไหมฮะถ้าเกิดเพื่อนๆที่ดูช่อง
มีทุกวัน
SpeedFoods แล้วอยากจะมาสั่งไปทานอะไรก็มาได้ที่นี่เลยตลาดสี่มุมเมืองช่วงนี้เป็นช่วงโปรโมชั่น
ที่นี่ โปรโมชั่น
เออเป็นช่วงโปรโมชั่นปกติจะส่งร้านอาหารจะไม่ได้ราคานี้ จะราคาเพิ่มมากกว่านี้แน่นอน
ใช่
นะครับขอขอบคุณเจ๊ด้วยนะครับแพออสทะเลใต้มาได้ที่ตลาดสี่มุมเมืองนะครับ
ค่ะ ค่ะ สวัสดีค่ะ
ทุกคนฮะผมอยู่ที่ร้านกันตพัฒน์อาหารทะเลสด สวัสดีครับพี่
อ๋อสวัสดีค่ะ
สวัสดีครับสบายดีไหมครับเจ๊
จ้าว่าไงจ้า
อาหารทะเลที่นี่เป็นอาหารทะเลจากที่ไหน
สดจากระนองเลยค่ะแล้วก็ใช่ค่ะจากระนองเลยค่ะ
จากระนอง นี่มันแหล่งขึ้นชื่อของอาหารทะเลนี่ใช่ไหม
ใช่เลยครับผม
มาถูกที่ถูกทางใช่ไหม
มาถูกที่ถูกเวลาเลยครับ
ให้เจ๊แนะนำนี่คืออะไรฮะ
อันนี้คือปูหินค่ะอันนี้คือปูหินใช่ค่ะ
ปูหิน คือเอ้ยทำไมผมไม่เคยเห็นมันเป็นยังไง
อันนี้หาทานยากมากเลยค่ะ หาทานยากไม่ค่อยมี
ไม่ค่อยมี
ใช่ค่ะ อันนี้ขาย
มันเหมือนปูม้าไหมฮะ
อ่าไม่เหมือนค่ะรสชาติเหมือนกันเอ้ยรสชาติแตกต่างกันอันนี้เนื้อจะหวานกว่าแน่นกว่าใช่
เนื้อหวานกว่า ที่มาเปิดที่สี่มุมเมือง
สองร้อยไปเลยค่ะราคาโปรโมชั่น
สองร้อย <laughs> สองร้อย
ใช่ค่ะราคาโปรโมชั่นไปเลย
อันนั้นเป็นปูอะไรฮะ
อันนี้เป็นปูปูม้าค่ะ เป็นไซส์เล็กค่ะ เป็นขนาดยำค่ะ ตัวนี้
อ่า
ค่ะ จะมีอยู่สิบอ่าสิบสิบสี่ตัวต่อโล
ต่อโล
ใช่ค่ะสิบสี่อ่าสิบเอ็ดตัวหนึ่งถึงสิบสี่ตัวค่ะ
สองร้อย
ต่อโล อันนี้เป็นไซส์ยำค่ะ
ต่อโล
ที่เขาเอาไปยำปูม้ายำอะไรค่ะ
ไซส์ยำ อ๋อเหรอไซส์นี้ใช่ไหมฮะ
ใช่ค่ะ ไซส์นี้เลยค่ะพี่ขายดี อันนี้เรามีราคาส่งให้ด้วยนะเรามีราคาส่ง
และถ้าไม่ใช่ราคาส่งที่เป็นราคาปกติทั่วไปเขาขายเท่าไหร่
ราคาปกติอยู่สองร้อยตอนนี้ช่วงโปรโมชั่น
น่ะช่วงโปรโมชั่น
ค่ะถ้าเกิดซื้อห้าโลถึงสิบโลขึ้นไป จะได้ราคาอยู่ร้อยห้าสิบบาท
อ่าอ่าโลละร้อยห้าสิบนะทุกคน
ใช่ ใช่ใช่ ใช่ค่ะ ใช่ค่ะ
นะครับมาเดี๋ยวมาดู
อันนี้เลย ครับ
ปู
อันนี้ปูม้าค่ะ ปูม้าไซส์ใหญ่
อันนี้ อันนี้พระเอกเลยใช่ไหมพระเอกของทางร้านป่ะ
ค่ะ พระเอกเลยค่ะ แต่ว่าเรามีพระเอกมากกว่านี้ แต่ว่าวันนี้ของเราเข้าไม่ทัน
หมด
หมดหมดหมดใช่ค่ะ
หมดใช่ไหม
วันนี้ได้
มาเวลานี้แล้วก็คงหมดแล้วล่ะ
ใช่ได้ของมาน้อยด้วยได้ของมาน้อยใช่
<laughs> อันนี้ ขายยังไงครับเจ๊
อันนี้โลนึงสามร้อยจ้ะ ตัวนี้โลนึงสามร้อยตัวนี้อยู่ที่ห้ากิโลห้าตัวต่อโล
สามร้อย ห้าตัวโล
ใช่ค่ะห้าตัวต่อโลเนี่ยค่ะ
แม่นะฮะทุกคน
ใช่ ใช่
สามร้อย
ใช่เลยคะ อันนี้โลสองร้อยเท่าไหร่นะพี่ สองร้อยเจ็ดสิบบาทนะจ๊ะอยากกลับบ้าน
เอาเมื่อกี้สามร้อยนี่ลดอีก
เนื้อแน่นค่ะ ลดอีกพี่ลดอีกลดอีก ราคาโปรโมชั่นเลยค่ะ
จะกลับบ้านแล้วใช่ไหม
กลับที่ไหนเนี่ย
ฮะ
บ้านที่ไหนเนี่ย
มาจากระนองเลยพี่
เหรอ
ใช่ ของเราไม่ใช่ปูฟิตนะ
ของดีนะ
ของเราไม่ใช่ปูฟิตใช่ค่ะ
เป็นของทะเลระนองอ่ะ
เราน็อกน้ำเย็นมา ปูสดๆแล้วเราน็อกน้ำเย็นมาน็อกน้ำแข็งมาค่ะ
อ
ใช่ค่ะ
สองร้อยืเท่าไหร่นะ
ม
สองร้อยเจ็ดสิบบาทจ้ะพี่
สองร้อยเจ็ดสิบ
เราขายอยู่สามร้อยแต่อันนี้มันเนี่ยค่ะ จะกลับบ้านแล้วเหลือแค่นี้แหละ สองร้อยเจ็ดสิบบาทเลือกได้เลยพี่ เลือกได้เลยเลือกได้เลย
กิโลดีพี่
ดูก่อนดูก่อน
ได้เลยค่ะ ได้เลยได้เลย ตัวนี้
ลด ลดลดหน้าร้านอีก
ตัวนี้สองร้อยเจ็ดสิบ
อีก
ตัวนี้สองร้อยยี่สิบ
เหลือสองร้อยเจ็ดสิบนะทุกคน
ครับถูกปะเนี่ย
โอ้โหถูกมากถูกมากถูกมากเพื่อนทุกคนนะฮะตอนนี้ผมอยู่ที่ อนันตาฟาร์มนะครับซึ่งเป็น เจ้าใหญ่เจ้าดังนะครับที่เลี้ยงปลาทับทิมแบบระบบปิดนะไม่ได้เลี้ยงในดิน หรือในอะไรนะเขาใช้พื้น พี อี ในการเลี้ยงนะฮะ เดี๋ยวมาดูกันนะครับเดี๋ยวมาถามเจ้าของกันนะครับว่าเขาเลี้ยงยังไงนะครับเราขายตัวเท่าไหร่นะครับเดี๋ยวเราไปดูกันเลยนะฮะพี่อนันอนันดาฟาร์มนี้ขายปลาทับทิมอย่างเดียวเลยป่ะพี่
ใช่ค่ะอนันตาฟาร์มผลิตปลาทับทิมอย่างเดียวค่ะ
พี่ทำปลาทับทิมมากี่ปีแล้วครับเนี่ย
เข้าปีที่สามเต็มแล้วค่ะใช่ค่ะ
เข้าปีที่สาม และเป็นปลาจากที่ไหนฮะที่เลี้ยงจากจังหวัดอะไรฮะ
จากสุพรรณบุรีค่ะฟาร์มเราอยู่สุพรรณบุรีค่ะ
สุพรรณบุรี เห็นว่าฟาร์มปลาของพี่ไม่ได้เลี้ยงในดินใช่ไหมฮะ คือเป็นยังไงครับพี่ขอให้พี่เล่าฟังนิดนึง
เราเลี้ยงในบ่อ พี อี หรือว่าบ่อผ้าใบนะคะ เป็นระบบ Biosecure หรือว่า Biotic ก็คือปลอดจากเอ่อปลอดจากสารพิษ แล้วก็ปลอดภัยต่อสิ่งแวดล้อมเป็นระบบปิด
ต่อไปต่อ อ๋อแสดงว่า
ใช่ ตรวจสอบย้อนกลับได้
ผู้บริโภคเวลาจะซื้อปลาจากอนันดาฟาร์มไปเนี่ยจะไม่มีกลิ่นดินกลิ่นทรายใช่ไหมฮะ
อนันตา ใช่ค่ะไม่มีกลิ่นใช่ค่ะถูกต้องค่ะ
แบบนี้ใช่ไหมฮะ อันนี้เป็นข้อดีของอนันดาอนันดาฟาร์มแล้วอนันอนันตาฟาร์มนะฮะทุกคน
ใช่ค่ะ
แล้วราคาเป็นยังไงบ้างครับพี่
ราคาเนี้ยค่ะ เราเป็นผู้ผลิตเอ่อเจ้าใหญ่นะคะ ก็จะเป็นราคาฟาร์มค่ะ ราคาหน้าฟาร์ม
ราคาหน้าฟาร์มเลย
ใช่ค่ะบวกค่าขนส่งนิดหน่อย
นะครับ
แล้วก็เราก็ต้องการส่งราคาดีๆ เป็นโปรโมชั่นในวันตลาดเปิดนะคะ ห้าวันนี้จัดเต็มไปเลยนะเก้าสิบแปดบาทต่อกิโล
อือหือ ถ้าเกิดเพื่อนๆนะครับที่ดูช่อง SpeedFoods อยู่อยากจะมาซื้อปลาทับทิมที่เลี้ยงเป็นแบบระบบพิเศษระบบปิดนะฮะปลอดภัยแน่นอนไม่มีกลิ่นดินกลิ่นคาวแน่นอน
ค่ะ ค่ะ ใช่ค่ะ ใช่ค่ะ
เป็นร้านอนันดาฟาร์มร้านนี้นะครับ
ฟาร์มเรานะคะสามารถได้หมดเลยค่ะ ตั้งแต่ ยี่สิบ กิโล ร้อยโล ห้าร้อยโล หนึ่ง ตัน ถึง ห้า ตันก็สั่งได้ค่ะ
แสดงว่าอนันตาพร้อมมากเลยใช่ไหม
พร้อมมากค่ะ
ขายอยู่ที่ไหนครับตรงนี้
ตรงนี้อยู่ที่ตลาดสี่มุมเมืองค่ะ ลานตลาดปลาอาหารทะเล โซนใหม่ล่าสุดของสี่มุมเมืองเลยค่ะ
ใช่ไหมว่าช่วงนี้มีโปรโมชั่นของทางร้านด้วยใช่ไหมฮะ
ล็อก ใช่ค่ะ เป็นราคาส่งไปเลยเก้าสิบแปดบาทใช่
มี เป็นราคาส่งไปเลยเก้าสิบเอ็ดบาทนะฮะนี่
ใช่ค่ะ ปลาไซส์ติดตามช่องทาง Facebook ทางแฟนเพจ Facebook ได้เลยค่ะ ชื่อว่าอนันตาฟาร์มจำหน่ายปลาทับทิมค่ะ จะเป็นปลาดีปลาปลอดภัยต่อผู้บริโภคค่ะ
นี่นะครับเจอเฮียนะครับเหมาไปเลยครับสองร้อยโลนี่นะทุกคนเจ้านี้นะ
ผมซื้อยี่ผมซื้อเขาทั้งหมด
ตุ๊กตาแพรปลาสด
หก เจ็ดหกร้อยเจ็ดร้อยแปดร้อยกิโล
แปดร้อยโลโอ้เฮียคนเดียวแปดร้อยโลเลยอ่ะนี่เจอเจ้าเจ้านี่นะนี่โอ้โหเยอะมากนะทุกคนไม่ใช่น้อยๆนะไม่ใช่น้อยๆนะนี่นะครับเพราะว่าทีนี้เขาขายราคาถูกทุกคนฮะเนี่ยเจ้าใหญ่ที่มาซื้อนะฮะเพราะว่าราคาปลาที่นี่ถูกนะแปดร้อยโลฮะทุกคนเนี่ยสองเนี่ยสองเนี่ยแปดร้อยโลนะครับเจ้านินปลานินที่นี่นะฮะ
ซื้อ แปดร้อยแปดร้อยพอดี
โลละสามสิบห้าบาทถูกมากๆนะเนี่ยกำลังใส่ถุงกันเลยนะฮะกำลังใส่ถุงกันเลยนะครับจะสั่งเท่าไหร่เนี่ยที่นี่มีเยอะมากๆมีสดและมีตลอดนะฮะช่วงนี้เขาเปิดตั้งแต่ประมาณเอ่อสี่ทุ่มนะฮะยิ่งถ้ามาช่วงดึกๆนะครับประมาณเที่ยงคืนเลยเนี่ยปลาสดแน่นอนนะครับทุกคนได้ปลาสดปลาว่ายน้ำเลยนะเนี่ยจับยัดใส่ถุงนี้เลยทางร้านนี้ต้องซื้อขั้นต่ำเท่าไหร่ สิบโล สิบโลใช่ไหมฮะ แล้วซื้อเท่าไหร่มีราคาพิเศษ อ่ายี่สิบโลขึ้นไปนะทุกคน ตุ๊กตาแพปลาสดนะฮะยี่สิบโลขึ้นไปก็ลอง มาทุสอบถามดูก่อนนะที่ตุ๊กตาแพปลาสดที่ตลาดปลานะครับที่ตลาดปลาของตลาดสี่มุมเมืองเป็นตลาดเปิดใหม่ด้วยนะฮะทุกคนขั้นต่ำสิบโลนะครับ นี่นะ นี่อันนี้เป็นปลาช่อนจากที่ไหนเอ่ยครับ
สระแก้ว
สระแก้ว โอ้โห
อารันนะอารัน
ทุกคนครับที่เห็นตัวอักษร อยู่บน ถังนะครับเนี่ย ปลาเนี่ยมีคนจองหมดแล้วนะฮะ มีคนจองหมดแล้วครับเนี่ย แล้วไม่ใช่ปลาไซส์เล็กด้วยนะครับปลาไซส์ใหญ่ จัมโบ้ เอ็กซ์ แอล เลยแหละครับเป็น เนี่ยผมพาทุกคนไม่เห็นไม่ได้นะใหญ่กว่าใหญ่กว่าที่เขาคัดอีกเมื่อกี้นะ ใหญ่มากนะครับทุกคนเนี่ยเขาจองหมดแล้ว นะครับเขาจองหมดแล้ว นะครับอันนี้ก็จะเป็นแพปลาทวีทรัพย์นะครับ ช่วงพอดีเจอเขาตักขายพอดีเลยนะแหมขายดีตั้งแต่ อ่าเที่ยงคืนเลยนะนะครับเนี่ย อันนี้ตักขายแล้วนะเนี่ย ก็จะแล้วแต่ไซส์แล้วแต่ขนาดนะครับอันนี้ก็หนึ่งร้อยสิบห้าบาทที่เขาจับอยู่เนี่ยจะเป็นเก้าสิบ สามบาทเก้าสิบสามบาทนะฮะเนี่ย อันนี้ก็จัดไปประมาณกี่โลฮะนั่นนะเป็นปลาจากที่ไหนฮะ
ปลาจากปลาช่อน วิเศษ วิเศษชัยชาญจังหวัดอ่างทองฮะเป็นฟาร์มของเราเองครับ
จังหวัดอ่างทอง อ๋อ
ฟาร์มฟาร์มเราเลี้ยงเองอะไรเอง
เลี้ยงเองเลยมาเลย
ใช่ผ่านไอ้ จี เอ็ม พี มาตรฐาน
อ๋อละฮะ
ปลอดไอ้มะเร็งสารสะสมอะไรเงี้ย
เห็นว่าที่ร้านช่วงนี้มีโปรโมชั่นด้วยใช่ไหมฮะที่เปิดร้านใหม่เป็นโปรโมชั่นอะไรยังไงฮะ
ใช่ครับ โปรโมชั่นของตลาดสี่มุมเมืองเป็นคนออกโปรโมชั่นให้ก็คือถ้าซื้อครบ
นะฮะ
ห้าพัน บาท จะได้ลดเงินสด หนึ่งพัน บาทเลย
อันนี้
ทุกใบทุก ห้าพัน บาท
ทุกเจ้าเลยป่ะฮะ
ทุกเจ้าเลยครับทั้งตลาดเลยจริงๆครับ
เฮ้ย เฮ้ยลดเยอะมากขนาดนั้น
สี่มุมเมืองใจถึงครับสี่มุมเมืองเขาต้องการทุกคนมาที่นี่
ถึงวันไหนครับโปรโมชั่นเนี้ย
ถึงวันที่ยี่สิบสองครับ
ยี่สิบสองที่จะถึงนี้
ครับยี่สิบสองเสร็จปุ๊บแล้วก็จะมี ยี่สิบสามถึงยี่สิบแปด อ่ายี่สิบเก้าถึงสี่เป็นสามช่วงเป็นคูปองให้
อาจจะ
อีก
ซื้อร้านเฮียอาจจะซื้อร้านญาติเฮีย
ร้านอื่นก็ได้ใช่
ได้เหมือนกันเลย
อ่าใช่คือสมมติซื้อร้านผมเนี่ยไม่ต่ำกว่ายี่สิบกิโลเนี่ยสมมติมูลค่า สองพันสองร้อย เนี่ยฮะ แล้วเสร็จปุ๊บไปซื้อที่อื่นอีกสิบกิโลไปซื้อไอ้ไปซื้อที่อื่นอีกยี่สิบกิโลเพราะเราต้องขายต้องมากกว่ายี่สิบกิโลใช่ไหมฮะก็เอาให้รวมเป็นเงินเนี่ย ห้าพัน บาทเกิน ห้าพัน บาทปุ๊บคุณจ่ายเงินสดให้กับร้าน ห้าพัน บาทจริงแต่คุณเอาบิลเนี่ย
อืม
ไปสะสมบิลเนี่ยไปขึ้นเงินสดกลับมาพันบาทตลาดจ่ายให้ครับ
ก็แสดงว่าเราจ่ายแค่สี่พันถูกต้องไหมฮะ
ใช่ก็คือผู้ซื้อก็จ่ายแค่ สี่พัน
โอ้โห
สุดยอด
โปรโมชั่นแบบนี้ก็มี
ไม่ฮะตลาดเขาใจถึง
ไหนจะซื้อราคาถูกราคาส่งเราแล้วแล้วยังจะได้ส่วนลดอีก
นะฮะ และปลาช่อนของเจ๊ของเฮียเนี่ยฮะมีตลอดทุกวันไหมฮะ
อ่า มีทุกวันครับมีทุกวันของเราขึ้นจากฟาร์มเอง
มีทุกวัน พ่อค้าแม่ค้าจะสั่งกิโลมาได้ที่นี้มีของพร้อม
มาได้เลยครับ มีของพร้อมครับ
นะฮะอันนี้ก็คือเจ๊หวาน
ตามไซส์ตามขนาดเจ๊หวานปลาช่อนวิเศษฟาร์มใช่ครับ
นะครับ ปลาช่อนวิเศษฟาร์ม นะฮะอยู่ที่ตลาดสี่มุมเมืองเนาะ
ใช่ใช่ครับ
นะครับ
อยากให้ทุกคนมาเนาะมาที่นี่แล้วก็ ของผมเนี่ย เป็นตั้งเป็นวิสาหกิจชุมชนเราเป็นตัวแทนของวิสาวิสาหกิจชุมชนของบ้านห้วยคันแหลมมีสมาชิกเกษตรกรประมาณห้าร้อยบ่อผ
อืม
ู้เลี้ยง
อ๋อเหรอฮะ
ใช่
อ๋อ
ฟาร์มของเรามีเองอยู่แล้วสิบกว่าบ่อ
อืม
แต่ว่ามีสมาชิกอีกประมาณสี่ร้อย ห้าร้อยบ่อก็คือเท่ากับห้าร้อยไร่
อืม
เราช่วยเหลือเกษตรกรอันนี้ฮะของผมเนี่ย จากเกษตรกรถึงผู้ซื้อโดยตรงเลย
อืม
ครับ
ฉะนั้นใครที่ทำร้านอาหารที่เป็นปลาช่อนนะ
ครับ
ไม่ต้องกลัวว่าไม่มีเลยนะ
ใช่ครับ
มาที่นี่มีแน่นอน
ใช่ครับ
ได้ทั้งของคุณภาพและของถูกด้วย
นะครับมาที่เจ๊หวานปลาช่อนวิเศษฟาร์ม
ใช่เป็นปลาช่อนพันธุ์ไทยแท้ที่ไม่ใช่มาจากต่างประเทศ
นะฮะโอเค นะฮะ
ครับไม่ใช่ปลาช่อนเพื่อนบ้านขอบคุณครับสวัสดีครับ
ขอบคุณครับเฮีย นะฮะครับ นี่นะครับทุกคน เป็นปลาสดๆออกจากบ่อนะก็มา กันแบบนี้เลยนะฮะ เนี่ย คือราคาถูกมากๆเลยนะฮะ ถูกมากๆ โอ้ สดๆเขาจะจับแยกไซส์ แยกขนาดกันนะครับเพราะว่าแต่ละไซส์แต่ละราคาไม่เหมือนกันนะครับ ที่ช่อทิพย์แพปลาสดเนี่ยลงสดแบบนี้ทุกวันเลยไหมครับ
ใช่ครับลงทุกวันเลยพี่
ลงทุกวันเลยเหรอแล้วลงวันหนึ่งนี้เป็นกี่โลกี่ตันกี่อะไรยังไงฮะ
วันละไม่ตังไม่ต่ำกว่าตันนะพี่
ไม่ต่ำกว่าตัน
ใช่
ถ้าเกิดลูกค้ามาซื้อเยอะๆอย่างไรก็ ช่อทิพย์แพปลาสดก็มีบริการไว้ให้ได้
ใช่ครับมามีบริการนะครับ
มีตลอดเลยฮะ
มีตลอดเลยพี่
โอเค โอ้โหปลานี่ประมาณเกือบตันนะครับคันนี้เกือบตันนะครับปลาเนี่ยอย่างไซส์นี้นะฮะเนี่ยอย่างไซส์นี้เท่าไหร่อะพี่ สามสิบสองแล้วถ้าเป็นไซส์ใหญ่ที่เป็นไซส์ของทางร้านเลยเท่าไหร่อันนี้อันนี้ห้าสิบบาท คือถ้ามารับกับทางร้านนี้ไม่ผิดหวังเอาไปขายต่อ
ไม่ครับ
แหม ทั้ง ราคาย่อมเยานะ เพื่อนๆทุกคนครับเพื่อนๆก็จะได้เห็นตลาดปลาอาหารทะเลที่สี่มุมเมืองนะครับที่ผมพาทุกคนไปเดินดูแต่ละร้านนะครับก็จะมีจุดเด่นที่แตกต่างกันไปนะครับไม่ว่าจะเป็นร้านปลาทับทิมนะครับไม่ว่าร้านจะเป็นปลาช่อนนะครับจากอำเภอวิเศษชัยชาญนะครับแล้วก็อาหารทะเลจากภาคใต้ไม่ว่าจะเป็นทั้งสุราษฎร์และก็จังหวัดระนองนะครับและนี่คือทั้งหมดของตลาดปลาอาหารทะเลอยู่ที่ตลาดสี่มุมเมืองนะครับทุกคนถ้ามาช่วงนี้จากวันนี้จนถึงวันที่ยี่สิบสองพฤษภาคมนะครับทางตลาดนะครับซื้อครบ ห้าพัน ลดอีก หนึ่งพัน บาทเลยทีเดียวนะครับนี่คือความใจใหญ่ใจป้ำของทางตลาดสี่มุมเมืองนะครับเพื่อให้พ่อพ่อค้าแม่ค้านะครับได้มาอุดหนุนซื้อขายจับจ่ายกันอยู่ที่ตลาดสี่มุมเมืองนะครับทุกคนวันนี้ขอขอบคุณทุกคนนะครับที่เข้ามาชมในช่อง SpeedFoods Channel นะฮะขอขอบคุณทุกคนที่กดไลค์กด Subscribe นะขอขอบคุณตลาดสี่มุมเมืองด้วยนะฮะที่อนุญาตให้ SpeedFoods พาทุกคนมาเดินดูบรรยากาศตลาดเปิดใหม่ตลาดปลาอาหารทะเลตลาดนี้นะครับเดี๋ยวไว้เจอกันที่ใหม่นะสำหรับวันนี้สวัสดีครับ